ไอเขาเรียก
ไดโดมอน
ไดโดมอนใช่ไหมครับพี่สมัยพี่บ่างพี่ตุ้มเม้งไดโดมอนใช่ปะ
ไดโดมอน
ไดโดมอนมาแล้วนะพี่
เฮ้ยนี่ดีกว่าเดี๋ยว มาเลี้ยงที่โคคาเออโคคาเลย
พี่พาหนูไปกินไดโดมอนหน่อย
ไดอะไรนะคะ
ไดโดมอนใช่ไหมพี่
ใช่ใช่
ปิ้งย่างเคนตักกี้ก็ได้
มันไดโดมอนหรือโดไดมอนไดโดมอนถูกปะ
ไดโนมอน
ไดโดมอนนะพี่อ่ะ
มันยังมีอยู่ไหม
มีอยู่
อยากกินไดโน
แต่น้อยลงไปเรื่อยๆ
พี่พาหนูไปกินหน่อยได้ไหมคะ
อันนี้เลยครับอ่ะแล้วก็น้องเอ้ยน้องเอ้ย
คนไหนชื่อปีใหม่อะพี่
เดี๋ยวหนูเดินอย่างนี้นะมองอย่างนี้เลยนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวพี่ให้คิวพี่พี่ช่วย หางานให้แค่ พี่วินได้ไม่เกี่ยวกับผมแล้วพี่ผมไม่ถ้าพี่วินได้ผมไม่เกี่ยว อ่ะงั้นเดี๋ยวเอา หนูจำได้ใช่ไหมที่ว่า
ตั้งใจกับตรงนี้นะตรงนี้ตั้งใจกับตรงนี้เลย
ค่ะหนูอยากกินไดโนมอนพาหนูไปกินหน่อยได้ไหมคะ
ครับอ้อนๆเลยครับแล้วก็นี่พอพูดเสร็จ ได้ไหม มาช่วยพี่หน่อยนะโอเคครับ
พี่เม้งสตาร์ทจากฝั่งนู้น แล้วก็พี่บางสตาร์ทจากฝั่งนี้
อ๋อเดี๋ยวเราเปลี่ยนนะครับ
พี่เม้งข้างหลังเชิญเลยครับ